เคยได้ยินเรื่องราวฝาแฝดอินจันกันไหมครับทำไมเขาทั้งสองถึงกลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกมาทำความรู้จักกับพวกเขาให้มากขึ้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นในสยามการแสดงในตะวันตกไปจนถึงการท้าทายในการผ่าตัดที่ถูกถกเถียงกันมากที่สุดในยุคนั้น วันนี้จะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปรู้จักกับฝาแฝดสยามคู่แรกของโลกนั่นก็คือฝาแฝดอินจัน ฝาแฝดที่ตัวเชื่อมติดกันสร้างความมหัศจรรย์และสร้างความท้าทายให้กับวงการแพทย์ทั่วโลกเพราะในช่วงนั้นไม่มีเทคโนโลยีและความรู้ที่เพียงพอในการแยกฝาแฝดออกจากกันพวกเขาจึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์ในยุคนั้น ฝาแฝดอินจันเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ในหมู่บ้านแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามประเทศไทยนี่เองพวกเขาเป็นฝาแฝดที่เชื่อมติดกันตั้งแต่หน้าอกถึงสะดือพ่อแม่ของพวกเขามีพื้นเพเป็นชาวจีนและการมีลูกทั้งสองที่เกิดมาในลักษณะนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยพบมาก่อนในหมู่บ้านการดำเนินชีวิตของฝาแฝดอินจันในวัยเด็กนั้นเป็นไปด้วยความท้าทายเพราะผู้คนรอบข้างยังไม่เข้าใจในการเกิดฝาแฝดติดกันบางคนถึงกับเชื่อว่าพวกเขาคือสัญลักษณ์ของลางร้ายแต่ครอบครัวของพวกเขาก็ยังดูแลและสนับสนุนฝาแฝดเป็นอย่างดีถึงแม้จะมีข้อจำกัดทางกายภาพแต่ฝาแฝดอินจันก็มีความสามารถและทักษะในการทำกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นว่ายน้ำและเล่นกีฬาโดยทำให้พวกเขากลายเป็นเด็กที่เข้มแข็งและกล้าหาญ มีเรื่องเล่าอยู่ว่าในปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ดเรื่องราวความแปลกมหัศจรรย์ของเด็กคู่นี้ทราบถึงพระกรรณของสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สามฝาแฝดอินจันจึงมีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพร้อมกับคุณแม่ความโด่งดังนี้เองจึงทำให้นายฝรั่งหันแตรพ่อค้าชาวอังกฤษโรเบิร์ตอันเตอร์หรือหลวงอาวุธวิเศษประเทศพาณิชย์ผู้เคยเห็นฝาแฝดอินจันว่ายน้ำมากับตาได้เล็งเห็นผลประโยชน์จากการนำทั้งสองไปโชว์ทำเงินในต่างประเทศเมื่อฝาแฝดอินจันอายุได้สิบแปดปีก็นั่งเรือถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดวันเพื่อไปอเมริกาและได้อยู่ในใต้สัญญาของอาเบลคอฟฟิสกัปตันเรือสินค้าเดอะซาเชมพออายุ ยี่สิบ ปีทั้งคู่ก็โลดโผนเปิดการแสดงของตัวเองทั่วทวีปอเมริกาและยุโรปพวกเขากลายเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วไม่ได้เพียงเพราะเขาตัวติดกันแต่ยังเป็นเพราะความสามารถพิเศษของพวกเขา นอกจากนั้นฝาแฝดอินจันจึงมีโอกาสได้แสดงต่อหน้าราชวงศ์อังกฤษและได้รับการยกย่องในสังคมชั้นสูงอีกด้วย และจนเมื่ออายุ ยี่สิบแปด ปีในปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบสอง พวกเขาลงหลักปักฐานที่หมู่บ้านแทรปฮิลเขตชานเมืองวินโบโรเคาน์ตีวินรัฐนอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริกาโดยลงทุนซื้อที่ดิน สิบเอ็ด เอเคอร์พร้อมกับได้เปลี่ยนชื่อและสัญชาติเป็นอเมริกันโดยมีชื่อว่าเอ็งและชางพร้อมกับแต่งงานกับหญิงชาวอเมริกัน อินสมรสกับซาราสแอนยาทิสและจันสมรสกับอาดีแลดียาทิสบันเคอร์และมีลูกหลานด้วยกันหลายคนจันมีลูกทั้งหมดสิบคนและอินมีลูกทั้งหมดสิบเอ็ดคนซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตในต่างประเทศนั้นมีความพยายามหลายครั้งจากหลายบุคคลที่จะทำการผ่าตัดแยกร่างทั้งคู่ออกจากกันแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีการดำเนินการใดๆจากนั้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม จันเริ่มป่วยลงด้วยอาการสโตรกทำให้เขาเป็นอัมพาตซีกขวาจนทำให้สุขภาพเขาเริ่มแย่ลงเรื่อยๆอินผู้เป็นพี่คอยดูแลน้องทุกวินาทีของชีวิตจนกระทั่งเช้าวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด จันได้เสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจวายและในอีกสองชั่วโมงต่อมาอินผู้เป็นพี่ก็ได้หมดลมหายใจ เรื่องราวของฝาแฝดอินจันจึงเป็นตำนานบทใหญ่ของโลกที่ฝาแฝดตัวติดกันมีอายุยาวนานถึงหกสิบสองปีพวกเขาสืบต่อตระกูลบันเคอร์ด้วยจำนวนลูกหลานจวบจนปัจจุบันมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทายาทแฝดอินจันได้ไปร่วมงานทำบุญวันเกิดคู่แฝดที่จังหวัดสมุทรสงครามพร้อมทายาทรุ่น สามถึงห้า และผู้ติดตามจำนวนทั้งหมด สิบสี่ คนที่บินตรงมาจากสหรัฐอเมริกาซึ่งส่วนใหญ่มาเยือนถิ่นกำเนิดของปู่ทวดเป็นครั้งแรก จึงมีที่มาของการลงบันทึกความเข้าใจเพื่อเป็นการสถาปนาความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องระหว่างจังหวัดสมุทรสงครามและเมืองเมาแอรีรัฐนอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งเป็นภูมิลำเนาดั้งเดิมของแฝดอินจันกับเมืองเมาแอรีซึ่งยังคงเป็นถิ่นพำนักของทายาทแฝดอินจันรุ่นถัดๆมาจนถึงปัจจุบันทั้งนี้ทั้งสองฝ่ายต้องการอาศัยสายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์พัฒนาความร่วมมือให้เกิดผลเป็นรูปธรรมสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันทั้งในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และคณะเยาวชนต่อไป